สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมเกียรติ(คนขับแท็กซี่)ชาแนลครับ ครับเช้านี้ก็ออกแล้วครับนี่เตรียมตัวออกเดินทางแล้วไป แก๊สก็เติมไปแล้วเนาะเติมตั้งเมื่อวานละเมื่อคืนละ นี่ก็จิต ไปหาจอด ประเดี๋ยวประดาวหามี คนเอิ้น นะครับ ไปวิ่งตาม ทางก็ยากเนาะ ทางก็พอทาง ไปเรื่อย กล้วยมันได้น้ำค้างบักพร้าวมันได้น้ำมันก็งามขึ้นงามขึ้นเขาปลูกปีเดียวแน่นี่ ปลูกปีเดียว ปลูกปีเดียวงามอยู่ อะไรอ้วน
ฮะ
ไหน
ไปทำงานพี่
โอ้ใส่แว่นตามองเห็นทางเหรอ
เห็นหมดแหละ
เออทำงานตรงไหน
อนัมปนา
ฮะที่เดิมอะนะ
ใช่ ตรงนั้นแหละพี่
เป็นไง ได้ดีไหม
ดีอยู่
มันก็ดี
ใช่ ไปไหนเนี่ย
วิ่งรถเด้
วิ่งงาน วิ่งงานเลย
ถ่ายคลิป
ครับ
YouTube กล้วยหลายหลาย กี่คุยกับพม่า แต่ก่อนเฮ็ดล้างรถค่าแค่ละ อยู่ค่าแค่ล้างรถ บาทนี้เขายุบ ก็เลย ก็ไปหาเหตุงานเหตุการณ์ในเป็นคนสวน อยู่หมู่บ้าน นี่ตอนนี้ก็ เป็นลานจอดนี่สมัยก่อนนี่แต่ก่อนนี่ก็ตรงนี้แหละครับที่เป็นล่างรถคาแก่ เขาก็ ยุบไปเนาะเพราะว่าที่ตรงนี้เขาก็ขาย บัดนี้เขาก็เลย ไป โมหูยังขายได้ยังบุ เพราะว่าตรงนี้ก็ถมโอ้เป็นถมบ่แม่นน้อยๆเลยถมหลายเติบอยู่เลยถม หมดเป็นล้านวะ นี่แหละครับชีวิตคนขับแท็กซี่กับจิป้าอย่างสี่ล่ะครับน้ำหมอกก็หลายอยู่ นี่7 โมงแล้วได้นี่7 โมงแล้วแต่ว่าตะเวน พอแดงๆนี่ มันขึ้นอากาศเย็นลงมาหน่อยนึงนะครับจากว่า นั่นเนาะ เจ้าองศานี่22 องศานะครับ22 องศา มันก็บ่เย็นปานใดดอกมันก็พอประมาณนั่นละ นะครับ ที่ถึง นั่นแล้ว ถึงไอ้ ซอยละ ปากซอยละ ให้ชมบรรยากาศ ข้างๆทางเนาะ นี่ ก็ถนนหลวงแพ่งคือเก่าล่ะครับ มุ่งหน้า ร้านอาหารยายุ นะครับ ก็ย่องไป อันนั้นรถทัวร์เวียดนามได้นั่น อันนั้นเป็นร้านอาหารเวียดนาม นี่รถทัวร์จอดหลายหลายบริษัทเวียดนาม บางกอกไส้ง่อน นี่ รถทัวร์จอดเต็มอยู่นะ ครับ เองนี่ผอมลงนะเนี่ย
ฮะ
ผอมลงนะเนี่ย
ใช่ผมเหรอ
เออ
ใช่เปล่า
เออ
เฮ้ย
ผอมลง
ผมลง
ไม่เหมือนล้างรถว่ะ
ล้างรถดีๆไง
นี่ถนนหลวงแพ่งครับ
สนุกทุกอย่าง
นั่งรถสองแถวไปเหรอ
ใช่
นี่แหละครับ อยู่ถนนหลวงแพ่งคือเก่าล่ะครับ นี่เขาขายแล้วนี่ เขาขาย 13 ไร่เศษนะครับ เขาขายไว้ แต่บัดนี้เขาก็เลย นี่แต่ก่อนเป็นคาแค แถวนี้จะเป็นห้องแถว ห้องให้คนเช่านะ บัดนี้เขาขาย เขาก็ประกาศขาย เขาก็รื้อ ให้รื้อออก เขาเลิกให้เช่า เลิกให้เช่าแล้วเขาก็สิขายแล้ว ก็เลยนะ หายเหนื่อยกับหวยบำนาญเน็ต คืนทั้งต้น คืนทั้งดอก เมื่ออายุครบ 60 ถึง 80 ปี ขุดเข้าไปยังไงก็เงินเก็บ ไทยสร้างไทย แต่ว่าก็จักสิเลือกไผดอก ผู้ใดก็ว่าดี ตอนอยากเป็นนี่ โอ้ย แต่หัวเท่านิ้วโป้มือหมุนโปรตีนก็ยังกราบยังไหว้เนาะ พอได้เป็นแล้วเคยเห็นหัวคนไทยบ่ พุ้น อยากให้เฮ็ดแบบพวกติดแบล็คลิสต์พวกนี้นะ ให้มันยกเลิกเลยนะ บ่ต้องมีนะครับ จะได้ก็ฝากนะเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ฝากกดซับสไครบ์ให้แน่นะครับ เพื่ออัปเดตแต่ละมื้อแต่ละเว็น ซอยสนับสนุนแหน่เด้อครับเด้อ ฝากคอมเมนต์นำแน่ คอมเมนต์หยังก็คอมเมนต์มาโลด คอมเมนต์ได้หมดละ ทักทายยามเช้าครับ คลิปนี้ฝากไปส่ำนี้ก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อครับ สวัสดีครับ